กลับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับหมวกกันน็อก Real Helmet นะครับ ตัวนี้จะมาในรุ่นโมเดลของรุ่น Harrier กราฟิกจะเป็นตัวใหม่นะครับ จะเป็นไวรัส Black and White จะเป็นโทนขาวดำเลยนะครับ จะเป็นลายไวรัส เป็นลายตัวใหม่มา มาดูสเปคหมวกกันนะครับผมสำหรับรุ่นนี้กระจกหน้า จะเป็นแบบอิริเดียมนะครับเป็นประมาณนี้เลยเป็นสีออกประหลอดทอง เวลาโดนแสงนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแว่นชั้นเดียวนะครับผมแว่นชั้นเดียวก็คือมีชิลนอกแต่ว่า จะไม่มีแว่นดำข้างใน เห็นไหมครับจะไม่มีแว่นดำด้านใน ต่อไปเรามาดูช่องลมนะครับช่องลมด้านบนจะมีให้กันด้วยกันอยู่สองจุดนะครับผมจะมีด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผมสามารถเลื่อนเปิดปิดได้ทั้งสองข้าง นะครับ แล้วก็ช่องลมด้านหน้า ด้านหลังตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นพลาสติกธรรมดา ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นพลาสติกเป็นพลาสติกสีด้านตัวหมวกจะเป็นสีเงาหมดเลยนะครับ ให้ดูนะครับผมตัวนี้มาตรฐานจะเป็นมาตรฐานมอก แล้วก็ อี ซี อี นะครับผมน้ำหนักที่เคลมมาก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมโดยประมาณนะครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ สายรัดคางที่ให้มานะครับจะเป็นสายรัดคางแบบกิ๊บล็อกเห็นไหมครับแบบกิ๊บล็อก ใช้งานง่ายครับ แล้วก็มีแผ่นกันลมใต้คางมาให้ ตัวนวมตัวนวมสามารถถอดซักได้สามชิ้นนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมตรงกลาง ต่อไปสำหรับรุ่นนี้จะไม่มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับ เห็นไหมครับจะไม่มีช่องเว้ามาให้ นี่ก็เป็นคู่มือกับสติกเกอร์นะครับผมที่เขาให้มาตัวนี้ก็เป็นสคบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแถบสะท้อนแสงเวลาขับขี่ตอนกลางคืน เดี๋ยวให้ดูสีของหมวกอีกครั้งนะครับผมสีก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับอีกด้านหนึ่ง จะเป็นสีเงาทั้งใบนะครับตัวนี้จะเป็นลายไวรัส black and white ด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับ แล้วก็ด้านบน สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ